สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม วันนี้มาหมาย หนองหิมปลานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งหิมปลาเลย หลังจากพี่น้องเพิ่นว่ารอบรอบบางหันมาใส่ปลากินดีอยู่มาลองอีกรอบหนึ่ง <laughs> วันนี้มากับเบ็ดปักเบ็ดขั้นเฮาคือเก่าแล้วครับผม สี่สิบหลังกับเหยื่อไส้เดือน หาไส้เดือนมาได้ช่วงนี้ไส้เดือนก็ หายากแต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่ครับผมยังหาได้อยู่ก็ เอามาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันเป็นเหยื่อที่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามัน มันหาง่ายสุดแล้ว <laughs> มันหาง่ายสุดแล้วเนาะแต่ว่า ก็สิหายากอยู่เพราะมันมันเป็นดินมันเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็เหยื่ออื่นก็สิหายากครับผมพี่น้องเบิ่นว่าปูน้อยเนี่ยยังเนี่ย ปูนี่แห้งหายากครับพี่น้อง ปูนี่แทบบ่มีเลย ขุดพอได้อยู่ได้กินอยู่เพราะว่า ขุดอันใดปูเอาไปกินดีกว่าพี่น้อง มันมันแสบย่ำนี่มันมัน ก็นี่แหละครับผม แมงวันไม่มีหลาย น้ำตรงไห้ตรงหน้าช่วงนี้มีพี่น้องเพิ่นว่าอยากให้ไปหนองปลาไผ่ปลาไผ่ผม ไปบ่ทันได้ครับช่วงนี้ ทั้งไอ้เพิ่นเฮ็ดสวนนะครับผมแล้วมีขี้ไก่เนี่ยมี คนกวนน้ำหลายนะครับเพิ่นเอาน้ำรดสวนเฮ็ดหยังนะคน แตกแซวๆอยู่มันมันกับปลามัน บ่ได้กินเบ็ดหรอกครับ <laughs> มันตื่น เคยผ่านไปตัวนึงโอ้ยเกือบมาบ่ได้ครับแมงวันยุ่ม เจ้าเอาขี้ไก่มาลงกองวานภูเขา นะครับผมเอาน้องนี่แหละไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่นะครับผม สมุนมานำนะครับ สองตัว มาอารักขานะครับเพราะว่ามันเป็น หิมปลาเพิ่นกะนี่ครับผมเพิ่นก็เลยมานำ นี่ครับผมน้องเขาอยู่พุ่นทั้งหลุม มากับจักรยานนี่แหละครับ นี่ครับผม ติดบ่วงมานำ ค่าพ่อคล้องหนูก็สิได้ใส่ไว้เลย แต่ว่ามันบ่มี คืออุปกรณ์หากินก็ติดโตมาตลอดนะครับผมลงทง มันพกพาง่ายเนาะ นี่นะครับน้องเขาพี่น้อง นี่ครับผมฟังนี่เป็นปลา เป็นประมาณนี้ นี่ครับผมท่างนี้ก็จะเป็นไผ่ กอไผ่นะครับผม ไส้เดือนเฮาก็ตัวใหญ่พี่น้อง เนี่ยน้อยใหญ่สลับกัน ไส้เดือนใหญ่นี่ก็ข้อดีของมันคือมัน มันบ่ค่อยหลอนนะครับเพราะว่า มันเหนียวปลาน้อยตอดก็หลอนยาก ให้รอถ่าแต่ปลาใหญ่ <laughs> ไม้เฮาไปประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันเนาะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดกัน จะเป็นจังใดนะ คือบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง หมอก ไอหมอก โอ้เย็นแห้งปลาจะกินเป็ดป่ะ ควันออกปากเลยวันนี้ โอ้โอ้ยปลาอย่างล่ะปลาเข็ง โอ้ย นี่ครับผมแต้มแรกเป็นปลาเข็ง อากาศเย็นหลายพี่น้อง เย็นมากๆเลยโอ้ หลังนี่พี่น้อง เบิ่งนะครับหลังนี้อยู่บ่ บ่อยู่ เสียดายเสียดาย บ่อยู่ครับ อ๋อ พอพี่น้อง ช่อนช่อน อากาศเย็นหลายปลากินเบ็ดบ่อยดีพี่น้องเย็นมื้อนี้เย็นจนควันออกปาก เย็นจนควันออกปาก พี่น้อง แองปลาบัวเฮา แองปลาบัวเฮา นี่ครับผม โตบ่ มีบ่ล่ะพี่น้องวะ โอ้โห ตัว ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ โอ้โห เฮ้ย เอ้ยสวยครับผม โอ้ตัวนี้อ้วน อ้วนสันตุ๊บเลย พี่น้อง โอ้โห อ้วนสันตุ้มุเลยครับผมตัวนี้ กินเลิกนะครับพี่น้องตัวนี้ สงสัย ผมต้องได้ตัดสายแล้ว กินเลิก มันกินปลาหน่อยมาท้องมันท้องมันใหญ่ อ้วนสันอ้วนสัน เย็นแห้งพี่น้องเอ้ย เอ้ยสวยสวย สินะแม่ พี่น้องเบิ่งเบ็ดหลังนี่นะครับ มันจมเด้ อยู่บ่ เบาวิวเลย โอ้ หยังวะ บ่อยู่ เย็นเย็นเย็น โอ้หลังนี่ถือครับ นี่ ปลาคอ คออีกแล้ว พันหญ้าอ่อมๆเลยอาส ติด ติดผือติดหญ้าขึ้นมาบ่ได้นี่ครับผม เก็บครับ หนาวเย็นเนอะพี่น้อง หนาวเย็นหนาวเย็น มีป่า คอพี่น้อง คนน้อย หนาว <laughs> หนาวอะไร หนาวเย็นในป่า ดีนะยังได้โตอยู่ ปาดปาด ปลาหมกเบ็ดปันได ครับผม เบิดแล้วครับ กู้เบ็ดยามเบ็ดเรียบร้อยแล้ว หมายเฮา ถืกบ่ดีคือรอบแรกปานใดแต่ว่าก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง นี่คือผลงานเขาครับพี่น้องบุ๊ปลาตัวนี้อ้วนตับเลย <laughs> มันกินผมว่ามันกินในปลาหน่อยเข้าไปนะครับเห็นแต่หางดำๆอยู่ แต่มันอ้วนแห้ง ในปลาสี่ห้าตัวพี่น้องกะนี่ครับผม พออยู่พอกินด้วย ดีแน่ใดตัวนี้มานำใหญ่เติบอยู่ครับผม นี่ครับผมผลงานเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็นี่แหละครับผมเบ็ดสี่สิบหลังเบ็ดปัก เบ็ดคันเฮาเหยื่อใส่เดือนเนาะ ไม้ ไม้เก่าเพราะว่าเปลี่ยนฟังมาทางนี้ ก็ อากาศมันเย็นนะมันคือจังส่วนหนึ่งผมว่ามันเย็นแห้ง เนี่ยจะใส่เสื้อ ส่วนมาหลายตัวเลย ก็มีหลุดไปสองหลังเนาะครับผมก็พอได้อยู่ได้กินบ่เป็นอย่างนะครับผมวิธีแบบบ้านๆหาแค่พออยู่พอกิน ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นนะครับผม พอได้กับข้าวกับปลา มีพี่น้องเพิ่นถามไปผมก็มาว่าเพิ่นว่า เพิ่นใส่เบ็ดครับ เบ็ดเพิ่นน่ะใส่บ่ได้โดนเพิ่นว่า บ่หักแน่ก็อันนั้นแน่เพิ่นว่า ก็วิธีการรักษาเบ็ดนะครับผมเวลา อ่า ใช้งานหรือว่าเราได้เบ็ดมา ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเราอาจสิบ่ บ่ได้แบบ ลมควันดีๆหรือว่าไม้บ่ดีแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นแค่แบบไอ้ เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆนะเวลาเรา ได้เบ็ดมาเรามาใช้งานเนี่ย ใช้งานเนี่ยเรา เวลาเราใส่แล้วเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วครับผมแล้วก็ไป ผึ่งแดด <laughs> มีควันออก พึ่งแดดให้มันแห้งนะครับผมให้มันแห้งให้มันกามคือคล้ายๆว่าเอาไปพึ่งไว้บ่อนบ่มีแดดก็พึ่งไว้บ่บ่แม่นว่าเก็บเก็บทางนี้ได้เลยครับผม ล้างดีๆแล้วก็ล้างขี้ตมล้างหยังออกดีๆแล้วก็เอาไปพึ่ง แดดพึ่งลมให้มันแห้งแล้วก็นี่ครับผม จังเอามามัดเก็บไว้อย่างสี่นะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเบ็ดต้องลงน้ำดูๆนะครับผม คันลงน้ำดูๆเนี่ย คือว่าเอาง่ายๆว่าใส่ดูๆใส่งานดูๆมันก็สิได้ มันก็สิได้ทนนะครับเพราะว่าก็คือแบบพวกพวกรถยนต์หรือว่าหยังเลยล่ะร่างกายเอาสิล่ะครับผมกันอยู่ซื่อๆหลายมันก็สิ เสื่อมสภาพเร็วนะครับผมต้องใส่งานดูๆนี่ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอามามาบอกเพิ่นครับ <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ